คุณเคยสงสัยไหมว่าเสียงครางเบาๆของน้องหมา หรือเสียงเมี้ยวเมียวของน้องแมวที่ดังขึ้นมานั้น มันมีความหมายมากกว่าแค่เสียงธรรมดาหรือเปล่า เราทุกคนต่างมีความผูกพันกับสัตว์เลี้ยงแสนรัก แต่บ่อยครั้งที่เรารู้สึกเหมือนมีกำแพงกั้นระหว่างเรากับพวกเขา กำแพงแห่งภาษาที่มองไม่เห็น วันนี้เราจะมาเปิดประตูสู่โลกแห่งการสื่อสารของสัตว์ ค้นหาว่าวิทยาศาสตร์มีอะไรจะบอกเราเกี่ยวกับสิ่งที่เพื่อนขนปุยของเราพยายามจะสื่อสารบ้าง หัวใจสำคัญของการทำความเข้าใจภาษาสัตว์ คือการตระหนักว่าการสื่อสารของสัตว์นั้นซับซ้อนกว่าที่เราคิดมาก พวกมันไม่ได้แค่ส่งเสียงอย่างไร้ความหมาย แต่ใช้สัญญาณที่หลากหลาย ทั้งเสียง ร่างกาย และแม้กระทั่งกลิ่น สัตว์หลายชนิดมีระบบการสื่อสารที่พัฒนามาอย่างดี ตัวอย่างเช่น ผึ้งสามารถสื่อสารตำแหน่งของแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ ผ่านการเต้นรำที่เรียกว่า waggle dance ซึ่งเป็นรูปแบบการสื่อสารที่น่าทึ่ง และมีแบบแผนชัดเจน ทีมนักวิทยาศาสตร์ได้สังเกตพฤติกรรมนี้มานาน และพบว่าการเคลื่อนไหวแต่ละท่าทางมีความหมายเฉพาะเจาะจง บอกทิศทางและระยะทางไปยังดอกไม้ได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้เสียงร้องของสัตว์ก็มีความหมายที่หลากหลาย เช่น เสียงแตรของกวางอาจเป็นการเตือนภัย เสียงหงิงหงิงของลูกสุนัขอาจเป็นการขอความช่วยเหลือ หรือการแสดงความไม่สบายตัว เราสามารถทำการสังเกตง่ายๆ เพื่อทำความเข้าใจภาษาสัตว์ได้ที่บ้าน ลองสังเกตพฤติกรรมของสัตว์เลี้ยงของคุณอย่างละเอียด เช่น เมื่อน้องหมาหูลูไปข้างหลัง หางที่กระดิกเร็วๆ หรือหางที่ตก สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการสื่อสารที่บอกถึงอารมณ์ของพวกมัน หรือเมื่อแมวของคุณส่งเสียงครืดคราดขณะที่เขากำลังลูบหัว นั่นอาจเป็นการแสดงความพึงพอใจและความสบายใจ การศึกษาเกี่ยวกับภาษาสัตว์ยังรวมถึงการวิเคราะห์คลื่นเสียงที่ซับซ้อน นักวิทยาศาสตร์ใช้อุปกรณ์บันทึกเสียงคุณภาพสูง เพื่อจับเสียงร้องของสัตว์ชนิดต่างๆ และวิเคราะห์รูปแบบความถี่ ระยะเวลา และความเข้มของเสียง เพื่อหาความสัมพันธ์กับการกระทำหรือสถานการณ์ต่างๆ ของพวกมัน วิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังการทำความเข้าใจภาษาสัตว์ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องทดลอง แต่มีผลอย่างมากในชีวิตประจำวันของเรา เมื่อเราเข้าใจว่าสัตว์กำลังสื่อสารอะไร เราก็จะสามารถดูแลพวกมันได้ดียิ่งขึ้น เช่น การสังเกตพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปของสัตว์เลี้ยง อาจช่วยให้เราทราบถึงอาการป่วย หรือความเครียดได้ตั้งแต่เนิ่นๆ นอกจากนี้ความเข้าใจนี้ยังช่วยในการอนุรักษ์สัตว์ป่า เมื่อเรารู้ว่าสัตว์ชนิดใดส่งสัญญาณเตือนภัยอย่างไร เราก็สามารถวางแผนการจัดการพื้นที่ และลดผลกระทบจากการกระทำของมนุษย์ต่อพวกมันได้ สำหรับอนาคต ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี เช่น ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI กำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญ นักวิทยาศาสตร์กำลังพัฒนาโปรแกรม AI ที่สามารถเรียนรู้และตีความรูปแบบการสื่อสารที่ซับซ้อนของสัตว์ได้แม่นยำยิ่งขึ้น ทำให้เราสร้างล่ามภาษาสัตว์ที่มีประสิทธิภาพในอนาคตอันใกล้ ลองจินตนาการดูสิว่าเราจะสามารถเข้าใจความต้องการ ความรู้สึก หรือแม้กระทั่งความคิดของสัตว์ได้อย่างแท้จริง โลกของเราจะเต็มไปด้วยความเข้าใจ และความผูกพันที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก การเปิดประตูสู่ภาษาสัตว์ ไม่ใช่แค่การไขปริศนาทางวิทยาศาสตร์ แต่คือการสร้างสะพานแห่งความเข้าใจ ระหว่างเรากับสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ บนโลกใบนี้